สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว saowaluk สิริสวัสดิ์นะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่ม 6 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าการเลือกใช้บริการร้านอาหารในโรงอาหารของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ในฝั่งเทคนิคและฝั่งบพิตรนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะ โรงอาหารนะคะหมายถึงสถานที่ประกอบอาหารและจำหน่ายอาหาร และเป็นที่รับประทานอาหารนะคะของบุคลากร นักศึกษาและบุคลากรต่างๆ ภายในองค์กรค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะจะมีร้านอาหารค่อนข้างคล้ายกันนะคะ เช่น อาหารตามสั่ง ข้าวราดแกง ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ร้านน้ำและขนมขบเคี้ยวค่ะ เพียงแต่ว่านะคะฝั่งเทคนิคนะคะมีร้านอาหารให้เลือกหลายร้านมากกว่าฝั่งบพิตรนะคะ และทำให้การรอคิวอาหารนั้นไม่นานมาก จึงเกิดความสะดวกสบายในการเลือกซื้ออาหารของนักศึกษาและบุคลากรต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยค่ะ ผู้คนนะคะจึงมักนิยมมาใช้บริการโรงอาหารฝั่งเทคนิคมากกว่า ปัจจัยในการเลือกใช้บริการนะคะก็คือ 1. ราคา 2. ร้านอาหาร 3. ประเภทอาหารและสถานที่ และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือ เมื่อนักศึกษาเรียนฝั่งไหนนะคะ ส่วนมากนะคะนักศึกษามักจะนิยมใช้บริการโรงอาหารในฝั่งนั้นๆค่ะ จากแบบสำรวจของนักศึกษาชั้นปีที่ 3 นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้บริการโรงอาหารฝั่งเทคนิคมากกว่าฝั่งบพิตรตามปัจจัยที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ